อาจารย์ช่างพูดไปหลายภาษาเลยไม่ร้อง คู่นี้ ล่องน้ำแดงก็คือเรือ อ่ะไม่รับอีก แล้วจะตกใจล่ะ
แหมพอเพลงร้องง่ายแย่งกันลงจะได้คิด
เออ
พอเพลงร้องยากๆบอกร้องไม่ได้
เออ
มาดูคู่นี้ ดอกประดู่นั้นเป็นเรือแพ้ยาก แต่ถ้ามาเจอชุดนินจาเรือจิ๋วโอ้โหเทพภูไทยในสังกัดของเฮียกุยเจ๊เกียบ วันนี้ทหารมีโอกาสครับ ละเนระนาดหรือเปล่าไม่รู้ ต้องดูตอนต่อไปครับแต่ทหารบอกว่าการศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร จริงหรือไม่
เจ๊เกียบ นามสกุลประดมศรี ลงไปแล้วออก มาแล้ว
บอกแล้วมาเชื่อบอกแล้วมาเชื่อไอ้คู่นี้มันพายกันยิ่งกว่าเรือแตกร่องน้ำแดงเอาไว้ดอกประดู่ร่องน้ำแดงพายร่องน้ำเลยเรือเทพภูไทยภูไทยแปดแปดกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ปีแล้วปีแล้วสิงห์ร้ายจากกาฬสินธุ์เจอกับฉลามร้ายเมืองชนไล่บนไล่เบียดกันมาของตามสายตาดอกประดู่กันไม่ไหวคุณหมอโต้อ่านตลกหาที่ไหนขัดตัวสู้แล้วขัดตัวสู้แล้วแต่จะสู้ได้หรือไม่
หรือว่าจะสู้ได้หรือไม่ได้ดอกก็รู้จากชลบุรีบอกว่าเที่ยวนี้จะสู้ได้หรือไม่ได้เว้ยเรือนี้เรือนี้จะการสินจากผู้ไทยบอกว่าต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างปีต่างพายกันเสร็จอย่างนี้เอาเลยบอกว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วเว้ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วดอกประดูไล่กดไปไผ่กดไปไผ่ไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาตกที่นั่งลำบากเลยตกที่นั่งลำบากเทพภูไทยเทพภูไทยปากปากยังมีอยู่แต่ไม่มากมายนักเทพภูไทยยังมีอยู่แต่ยังไม่มากมายนักเอาเลยไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมามาดูมาดูขยี้แล้วเว้ย เอาเลยขยี้ได้ขยี้ไปทุกสุดท้ายท้ายที่สุดทุกสุดท้ายท้ายที่สุดอะไรจะเกิดขึ้นได้ดูว่าดอกประดูกับเทพภูไทยแปดแปดเทพภูไทยตะโนเทพภูไทยดูเทพภูไทยดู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  ดูเข้า เส้นไอ้ ไอ้เว ตัดสิน ฟังให้สิ้นกระแส ลำไหล นักนา เที่ยวนี้
จะร้องลิเกหรือว่าร้องโขนวะ
ฟังผมชี้แจง ให้แก่คดี และเอ่ยวจี แจกจ่าย ต่างคนต่างอัด ทายสักวิคิว ดูดอกประดู หรือก็เด็ด แต่เทพผู้ไทย แข่งแก่งตั้งเพชร ไอ้ดอกประดู น่าจะเด็ด กันได้
ใครแววใคร
เรือที่ชนะ
ใครแวว
เจ้าบอกให้ดัง เทพผู้ไทยได้ตังค์แล้วไป
โอ้ย กรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ น้ำเงินเทพภูไทยแปดแปดเป็นเรือชนะเทพภูไทยแปดแปดจากกาฬสินธุ์เป็นเรือชนะครับที่